วันนี้เดินทางไกลกันหน่อยนะคะ ก็บำรุงสักหน่อยค่ะ ไปเพชรบุรีนะคะ พูดถึงก็เดินทางกันเลยนะคะ แต่เดินทางยังไม่ถึงไหนเลยค่ะ แวะก่อนนะคะ แวะ เพราะว่าเราเนี่ยอยู่ใกล้พันท้ายนรสิงห์นะคะ อ่า แวะสักหน่อยนะคะ ไหนๆก็อยู่ใกล้ๆแล้วทางผ่านด้วยนะคะ แล้วก็มาแวะทำบุญขอพรนะคะ สะสมบุญสักหน่อยนะคะ กับลูกนะคะ สองคน บรรยากาศก็จะชุ่มชื่นนิดนึงนะคะ เพราะว่าหลังฝนนะคะ อ่า เก็บวิวไปด้วยนะคะ เป็นไงบ้างคะ เออ เที่ยวด้วยนะคะ ทำบุญด้วย อ่ะ เซียมซีสักหน่อยนะคะ เผื่อได้โชคเนาะ อ่ะ แล้วก็เดินทางต่อนะคะ อีกแวะอีกแล้วค่ะ ไปไม่ถึงไหนแวะอีกแล้วนะคะ อ่ะ ขอมาดื่มน้ำชาไข่มุกสักนิดนึงกับลูกนะคะ เนี่ย กลัวจังเลยอีตัวนี้ อ่า อ่า ไม่ใช่อีขาวนะ เสื้อสีเขียวๆเมื่อกี้ อ่ะ แล้วก็กำลังจะเดินทางต่อนะคะ ขอแวะถ่ายรูปสักแป๊บนึงนะคะ เดินทางยาวๆเลยค่ะทีนี้ ยังไม่ถึงไหนเอาแวะอีกแล้วนะคะ คิดว่าจะเดินทางยาวๆ เอาขอสะสมบุญอีกสักนิดนึงนะคะ อ่า อันนี้ถ้าใครที่เคยมาน่าจะรู้นะคะ วัดอะไรเอ่ย อ่าถ้ารู้
เอาใบนี้มันหล่นแล้วนี่
คอมเมนต์ได้เลยนะคะ บอกเพื่อนๆหน่อย ทีนี้ที่ไหนนะคะ อ่ะ ก็สะสมบุญกันก่อนนะคะ ก็ทำสังฆทานนะคะ ปิดทองหลังพระเนาะ ไหว้พระขอพรนะคะ กับพระองค์ใหญ่นะคะ อ่ะ มีใครทราบไหมชื่ออะไรนะคะ คอมเมนต์มาบอกหน่อยนะคะ อ่ะ อันนี้ก็คือทำบุญนะคะ ต่อไปเราก็จะเดินไปที่ท้าวเวสสุวรรณนะคะ อ่ะ เดิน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 ไปนะคะ
ไปไป
อันนี้ก็เดิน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 ไปต่อนะคะ
เดินไปเดินไป หันหน้ามาด้วยหันหน้ามาด้วย
ไม่ไกลนะคะ ไม่ไกลจากที่นั้นเนาะ อ่ะ มาขอพรนะคะ ท้าวเวสสุวรรณนะคะ
ไหนดูดิ
เอ๊ะ เห็นแบบนี้แล้วน่าจะรู้แล้ววัดอะไร เอ๊ะ อะไรนะ อะไรล่ะ <laughs> อ่ะ
ไหนไหน อ่ะไหนต่อ
เขย่าเขย่าสักหน่อยนะคะ คนคนคนสักหน่อยนึงเนาะ
หนูไหนอ่ะหนู
อ่ะ ได้อะไรก็ไม่รู้นะคะ เดี๋ยวจะไปต่อ อ่า นี่นี่ เอ๊ะ ไปก่อน ไปก่อน อ่ะ เดี๋ยวโดนปิดเนาะ อ่า แล้วก็มาเดินวนที่ท้าวเวสสุวรรณนะคะ สามรอบนะคะ ก่อนขอพร ก่อนเราจะเดินทางต่อนะคะ อ่ะ ไปยาวแล้วค่ะ ทีนี้ไปยาวเลยค่ะ กลับบ้านเลยนะคะ ที่เพชรบุรีนะคะ มอไซค์ค่ะ นี่ไหวนะคะ ยังไหว ด้วยความดีใจค่ะ ลืม ลืม ลืมถ่ายคนที่บ้านค่ะ อ่า มาถึงรถตู้แล้วก็เดินทางต่อ เพื่อที่จะกลับมากทมนะคะ ไปทำไมรู้ไหมคะ ไปรับไอ้เจ้านี่แหละนี่ ไอ้เจ้าเอเลี่ยนเนี่ย เอเลี่ยนเนี่ย เอเลี่ยนที่นั่น ก็ครบเลยนะคะ วันนี้กินเที่ยวนะคะ ได้กลับบ้าน ได้ทำบุญด้วยนะคะ สาธุ สาธุ สาธุ